สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะช่วงนี้แม่ไหมก็อยู่ที่สวนเกษตรผสมผสานหนึ่งไร่นะคะตอนนี้ก็มาถางหญ้าค่ะมาสางใบอ้อยนะคะวนอยู่กับการตัดหญ้ายังไม่แล้วเสร็จค่ะใกล้แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะขามเทศนะคะหลังจากที่เราดูแลไปนะคะได้หกวันแล้วสภาพต้นเป็นอย่างไรอันนั้นก่อนก่อนหน้านั้นนะคะต้นโทรมมากๆเพราะว่า ตั้งแต่หมดฤดูฝนแม่ใหม่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามารดน้ำนะคะใบนี้เหี่ยวเลยนะคะต้นโทรมไม่ ออกผลผลิตเท่าที่ควรเลยจริงๆต้นจะต้องใหญ่กว่านี้มากๆหลังจากที่แม่ใหม่นะคะบำรุงเขาได้หกวันแล้วตอนนี้สภาพต้นนะคะดีมากๆเลยนะคะใบเขียวมันวาวเลยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะตอนนี้ต้นมะขามเทศเป็นสภาพแบบนี้แล้วนะคะแตกใบอ่อนเยอะเลยนะคะแล้วก็ติดช่อนะคะ กำลังจะให้ผลผลิตค่อนข้างเยอะนะคะโหนี่นะคะใบนี้เขียวสดชื่นเลยนะคะเห็นได้แบบชัดเจนมากเลยว่าต้นเขาแบบว่าโห มีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นนะคะ ใบนี้มันเขียวเลยนะคะแม่ใหม่ดีใจมากๆเลยนะคะหลังจากที่ คือต้นน่ะโตไม่ทันของน้องสาวนะคะเพราะว่าแม่ใหม่ไม่ได้เข้ามาดูแลแต่ว่าตอนนี้แม่ใหม่จะเร่งนะคะเร่งให้ต้นมะขามเทศที่แม่ใหม่ลองปลูกนะคะสองต้นเนี่ยให้ต้นโตเร็วมากๆเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้มะขามเทศกำลังออกผลผลิตนะคะแม่ใหม่อยากให้ต้นมะขามเทศสองต้นนี้ออกผลเยอะๆนะคะแต่ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือแตกยอดอ่อนเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่ใหม่ก็จะมาบำรุงเขาอีกค่ะเราต้องเร่งบำรุง ที่แม่ใหม่ปลูกแค่สองต้นเพราะว่าเดี๋ยวให้เขาโตนะคะแม่ใหม่ก็จะทำการขยายพันธุ์เองค่ะเพราะว่าถ้าเราซื้อกิ่งพันธุ์เขาก็แพงนะเดี๋ยวมันโตแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวก็ต้นโตนะคะเราก็สามารถขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งได้แบบไม่ยากเลยค่ะ มะขามเทศที่ทดลองปลูกนี้นะคะเป็นมะขามเทศพันธุ์เพชรโนนไทยค่ะแม่ใหม่ก็อยากรู้นะคะว่าลูกเขาจะลูกใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูสูตรง่ายๆที่จะบำรุงกันในวันนี้เลยนะคะแม่ใหม่ก็จะใช้ อ่านี่เลยนะคะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะแล้วก็ฮอร์โมนไข่นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะช่วย ให้ต้นมะขามเทศของเรานะคะเจริญเติบโตดีมากๆไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนไข่นะคะในช่วงนี้นะคะกำลัง ติดดอกออกผลด้วย ก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปหนึ่งฝานะคะต่อน้ำเปล่าห้าลิตรค่ะแล้วก็ตามด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ ช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะ ดอกผลไม่หลุดร่วง แล้วก็ตอนนี้นะคะ ต้นมะขามเทศต้องการธาตุอาหารอย่างมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ ช่วงที่เขากำลังมีลูกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว อันนี้ก็ใช้ดีมากๆเลย แม่ไหมก็จะใช้สามช้อนโต๊ะนะคะ ในน้ำซาวข้าวเนี่ย ก็จะมีประโยชน์นะคะ มีวิตามินต่างๆมากมาย หุงข้าวนะคะ เก็บน้ำซาวข้าวเอาไว้นะคะ นำมารดพืชผักนะคะ ให้เจริญเติบโตได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะไปรดต้นมะขามเทศกันนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ไหมก็จะรดนะคะ มีสองต้น แม่ไหมก็จะแบ่งครึ่งๆนะคะ อย่างละครึ่งบัวค่ะ เราก็จะค่อยๆบำรุงไปนะคะ สูตรนี้นะคะ แม่ไหมจะใช้อาทิตย์ละสองครั้งนะคะ แม่ไหมจะเร่งบำรุงเขานะคะ ให้ให้เขาต้นโตทันต้นอื่น เพราะว่าแม่ไหมล่าช้าในการบำรุงเขานะคะ ดูสิว่าต้นมะขามเทศต้นนี้นะคะ จากการบำรุงแบบอ่าบ่อยๆแบบนี้นะคะ จะเจริญเติบโตไปได้เร็วแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะออกผลผลิตดีหรือเปล่านะคะ แม่ไหมก็ลุ้นอยู่นะคะ ตอนนี้ แต่ก็ชื่นใจนะคะ เพราะว่าต้นเขาสดชื่น แตกใบอ่อนให้เห็นเพียงแค่หกวันเองค่ะ ดูสภาพต้นสิคะตอนนี้ดอกนะคะ สดชื่น ใบเขียวมันวาวเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้โห นี่นะคะ แม่ไหมเห็นแล้วชื่นใจ เพราะว่าตอนแรกที่เห็นต้นเขานะคะ ก่อนหน้านั้นแทบจะจิตใจห่อเหี่ยวไปด้วยเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สูตรในการบำรุงต้นมะขามเทศโทรมๆขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ